กำจัดพิษหรือว่าดีท็อกซ์พิษออกจากปอดได้ด้วยตัวเองทำแบบนี้ค่ะทุกคนต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นข่าวที่ดีมากเลยสำหรับหลายๆท่านที่รู้สึกกังวลเนาะเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะที่เป็นพิษเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นเกี่ยวกับเรื่องของสารปนเปื้อนที่มาในรูปแบบต่างๆนะคะซึ่งจริงๆแล้ว ในร่างกายของคนเราเนี่ยมีระบบกลไกในการกำจัดพิษออกค่ะวันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของจมูก หลอดลมเนาะแล้วก็ปอดของเราเนี่ยว่าเขากำจัดพิษออกได้เองยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเราทุกคนเนาะมีจมูกในการหายใจซึ่งขนจมูกเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเป็นเหมือนกับเครื่องกรองอากาศค่ะเป็นด่านแรกเลยค่ะอะไรที่มันไม่เล็กมากนะหมายถึงว่าใหญ่มันมีขนาดมากกว่า4ไมครอนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะแปะอยู่ตรงขนจมูกเราแคะแคะแคะออกมาก็จะเป็นอาจจะเป็นขี้มูกออกไปนะเป็นแข็งๆเนาะแต่ทีเนี้ยอะไรที่มันเล็กกว่านี้มันสามารถเข้าไปในโพรงจมูกได้ซึ่งการเข้าไปในโพรงจมูกตรงเนี้ยตั้งแต่โพรงจมูกลงไปนะคะทุกคน ไปจนถึงหลอดลมนะ มันก็จะเป็น ฝุ่นที่มีขนาดยังไม่เล็กมากเหมือนกันนะคะแต่ว่าฝุ่นพวกนี้จะเป็นพวกก๊าซพวกที่ลอยอยู่ในอากาศแล้วเราสูดดมเนาะการสูดดมเนี่ย เราอาจจะสูดดมไปโดยไม่รู้ตัวนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติเราอยู่ใน เฟอร์นิเจอร์บ้านหลังใหม่ๆเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆซึ่งนี้เนี่ยเป็นคนนิยมของมือสองนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดของใหม่มันจะมีกาวค่ะพวกกาวที่มันทำให้เราแสบจมูกพวกนี้เนาะ พวกทินเนอร์พวกกาวที่ใช้ทำกับพวกโซฟาอะไรแบบนี้รวมถึงเวลาที่เราใช้น้ำยาล้างห้องน้ำใครยังใช้น้ำยาล้างห้องน้ำแบบชนิดเป็นเขาเรียกว่า กรดซิตริกอยู่นะคะพวกนี้จะทำลายเยื่อบุโพรง จมูกเนาะเขาเรียกว่าเยื่อเมือกเซลล์สร้างเยื่อเมือกเนี่ยจะถูกทำลายค่ะ อะไรที่มันเป็นกรด แม้แต่การสูดดมที่มันเป็นพวกที่ดมกาวอะไรพวกนี้เนาะก็จะถูกทำลายไปหมดเลยซึ่งระบบเนี้ยเป็นระบบกลไกอัตโนมัติในการกำจัดสิ่งที่ปนเปื้อนหรือว่าปลอมปนมากับในอากาศเนาะที่จะส่งผลเสียกับร่างกายของเรานะคะ วิธีการจัดการสิ่งแปลกปลอมของร่างกายก็คือในเซลล์เขาเรียกว่าเซลล์ของร่างกายจะมีเซลล์ที่ผลิต เยื่อเมือกออกมาค่ะเยื่อเมือกตรงนี้นะคะเป็นเซลล์ที่ถูกควบคุมโดยยีนในร่างกายของเราวิธีการของเขาก็คือเขาจะใช้ กลไกเนี่ยอธิบายให้ฟังก็คือเขาเรียกว่าซีเลียซีเลียเนี่ยภาษาแพทย์ก็คือขนบลัดมันจะเป็นเหมือนกับ การที่เหมือนไม้พายค่ะช่วยกันพายพายพายแล้วก็ ออกมาเป็นเยื่อเมือกเมือกเนี่ยนึกถึง ตรงบริเวณไหนที่มีเยื่อบุเนาะก็จะมีเซลล์เยื่อเมือกเนี่ย คอยทำหน้าที่ เขาเรียกว่าคอยทำหน้าที่โดยมียีนควบคุมนะคะคอยทำหน้าที่ผลิตให้มันมีน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะทุกคนแม้แต่ดวงตาของเรานะให้มีน้ำหล่อเลี้ยงอันนี้เราพูดถึงอ่ะ คอหอยลงมาหลอดลม ยังไม่ถึง หลอดลมยังไม่ถึงปอดนะอ่ะตรงบริเวณนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่ แปลกปลอมนะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่อะไรมันเข้าปากเราหรือเราไปกินของไม่ไหม้เราจะมีอาการระคายคอหรือไปกินของพิษอย่างเงี้ยมันระคายคอมันก็ร่างกายเซลล์เยื่อเมือกก็จะผลิตเยื่อเมือกออกมาค่ะเพื่อให้เราเนี่ยไม่คอแห้งนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่ามันเกิดมีการเป็นเขาเรียกว่าเชื้อมีการติดเชื้ออย่างเงี้ยร่างกายก็จะผลิต เยื่อเมือกออกมาแล้วก็มีการต่อสู้กันของเชื้อบางทีก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสลดเนาะเป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรก็ตามทีหรืออาจจะไม่เป็นเสลดทีเนี้ยกลไกเนี้ยถ้าสมมุติร่างกายเราเป็นร่างกายที่ไม่ได้ถูกแทรกแซง ร่างกายก็จะทำงานเป็นอัตโนมัตินะคะอัตโนมัติก็คือไม่ผลิตมากจนเกินไปและไม่ผลิตน้อยจนเกินไป ถ้ามากเกิน ก็อยู่ลำบากเหมือนกันเนาะแต่ถ้าน้อยไปคอแห้ง ไอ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 แห้งๆไม่มีเสมหะไม่สามารถเอาเสลด ขับตัวสิ่งแปลกปลอมไปได้ซึ่งไอตัวเสลดก้อนเหลืองๆก้อนเหนียวๆพวกนี้นะคะ เขาดักจับเนาะสมมุติว่ามีสิ่งปนเปื้อนตกลงไปปุ๊บ มันเป็นเหมือนเชื้อโรคร่างกายก็จะเหมือนกับสร้างเยื่อเมือกอันนี้ขึ้นมาแล้วพอมันติดเชื้อร่างกายก็จะมีกระบวนการสร้างแอนติบอดีจนเป็นเสลดเขียวเหลืองอะเนาะเพื่อดักจับเชื้อโรคติดกับไม่ให้ไปไหนแล้วเดี๋ยวร่างกายก็จะค่อยๆเอาออกมาด้วยการขากออกไปลักษณะแบบนี้อันนี้คือ ก๊าซหรือว่า ฝุ่นที่มันไม่ คือมันยังใหญ่อยู่เนาะแต่ทีนี้ฝุ่นที่เล็กมากๆอย่าง PM 2.5 เนี่ยเล็กกว่าเส้นผมนะคะ ในเซลล์ของเรานะทุกคนหรือ แม้แต่ในหลอดเลือดเนาะหลอดเลือดเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดฝอยหลอดเลือดฝอยบางหลอดเลือดเนี่ยเล็กกว่าเส้นผมนะคะโดยเฉพาะที่ขั้วปอดเนาะโดยปกตินะคะถ้าสมมุติว่า ตัวตะกอนหรือว่าตัวฝุ่นเนาะที่มันตกเข้ามาอยู่ใน หลอดลมของเราเข้าไปในถุงลมร่างกายก็จะมีระบบเหมือนที่เนเล่าไปนะคะทีนี้สิ่งที่หลายๆคนกังวลก็คือว่าฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆเล็กจนกระทั่งสามารถแทรกซึมเข้าไปในกระแสเลือดได้เนาะ แล้วร่างกายจะจัดการยังไง เพราะว่ามันผ่านกลไกของซีเลียหรือว่าขนบรัดหรือว่าเซลล์เยื่อเมือกไปแล้วร่างกายจะจัดการยังไงร่างกายก็มีกลไกในการจัดการค่ะซึ่งกลไกแรกอันที่หนึ่งก็คือเซลล์เยื่อเมือกเนาะจัดการเวลามีสิ่งแปลกปลอมตกลงไป ก็จะ ใช้วิธีการสร้างเยื่อเมือกเพื่อจะขับออกไปอะไรอย่างนี้เนาะ วิธีที่สองถ้าสมมุติว่ามันเลยจุดของ ด่านนี้และเข้าไปด่านข้างใน สิ่งที่จะจัดการก็คือตัวของเซลล์แมคโครฟาจทุกคน เซลล์แมคโครฟาจเนี่ยเป็นเซลล์ที่คอยดักจับ เก็บกินแล้วก็ย่อยสลายสิ่งที่เป็นสิ่งแปลกปลอมค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นกลไกอัตโนมัติของร่างกายทั้งหมดเลย เซลล์แมคโครฟาจคือเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เป็นเหมือนกับเซลล์เก็บกินขยะเนาะ เซลล์ที่คอยวิ่งกินของที่เป็นสิ่งที่แปลกปลอมสำหรับร่างกาย ถ้าแมคโครฟาจหรือว่าเม็ดเลือดขาวแข็งแรงมีประสิทธิภาพ เขาก็จะกัดกินหรือว่าโจมตีศัตรูค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคำว่าศัตรูในที่นี้ หมายถึงพิษ หมายถึง เชื้อก่อโรคทุกอย่าง โดยปกติร่างกายของเราเนี่ยเวลาเจอพิษปั๊บ ร่างกายจะเกิดการอักเสบนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันอักเสบแล้วแมคโครฟาจขาดประสิทธิภาพ การอักเสบนี้ก็จะไปทำให้เยื่อปอดเนี่ยเกิดการบวมแดง เกิดการมีปัญหาได้เนาะ แต่ถ้าเม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรง กระบวนการในการจัดการของร่างกายก็จะจัดการออกไปค่ะ นั่นแปลว่าในทุกๆวันนะทุกคนร่างกายของเราเนี่ยมีกระบวนการในการจัดการตัวเองอยู่ตลอดเวลาหมายถึงกระบวนการในการขับพิษออก เอาพิษออกจะมาในรูปแบบของไอ จาม ขากเสลด น้ำลาย น้ำตา เหงื่อ อุจจาระ ปัสสาวะ อะไรเหล่านี้คือกระบวนการในการกำจัดพิษของร่างกายทั้งสิ้นเลยค่ะ และรวมถึงกระบวนการในการต่อสู้กันของภายในร่างกายเนาะที่เซลล์แมคโครฟาจเนี่ยเก็บกินขยะ เก็บกินเชื้อก่อโรค เก็บกินแล้วก็ จัดการย่อยสลายแล้วก็กำจัดทิ้ง อยู่ภายในร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีสุขภาพเขาเรียกว่ายีนแข็งแรง สุขภาพภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง ก็จะไม่เกิดปัญหาในการที่จะไปเป็นโรคใดๆเนาะก็จะมีชีวิตอยู่แบบ ถึงแม้ว่าจะป่วยร่างกายก็สามารถจัดการตัวเองได้ จะไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อ หรือเกิดภาวะ ปอดบวมปอดอักเสบ หรือเป็นโรคอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ สรุปก็คือ การที่เราจะไม่ทำให้การที่เราจะบริหารให้กระบวนการจัดการพิษดีท็อกซ์พิษของเราเนี่ยทำงานอย่างสมดุลตรงไปตรงมาก็คือเราอย่าไปแทรกแซงร่างกาย การไม่แทรกแซงร่างกายหลักการคือหยุดพิษ ระบายพิษ เติมสารอาหาร ที่เหมาะสมกับร่างกายคำว่าเหมาะสมกับร่างกายก็คือ ยามเจ็บป่วยเยอะๆอย่าเพิ่งไปใช้เครื่องหนักอย่าเพิ่งไปกินอะไรมากมายค่อยๆกิน หัวใจสำคัญคือการฟื้นระบบอัตโนมัติให้กลับคืนมาให้ได้เร็วนะคะ เมื่อระบบอัตโนมัติฟื้นคืนสภาพแล้ว ร่างกายเนี่ยก็จะสามารถอยากจะกินอะไรก็กินได้ตรงตามระบบนะ รวมถึงอยากทำอะไรก็ทำได้มากขึ้น สรุปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะให้กลไก การกำจัดพิษทางปอดหรือกำจัดพิษทุกระบบของร่างกายทำงานอย่างตรงระบบเราอย่าไปแทรกแซงร่างกายค่ะซึ่งการหยุดแทรกแซงร่างกายก็คือการจัดการการหยุดพิษระบายพิษแล้วก็เลือกเติมสารอาหารหรือการใช้สารสกัดที่สนับสนุนส่งเสริมทำให้ยีนของเราเนี่ยมีกลไกอัตโนมัติย้อนกลับคืนมาเนาะรวมถึงเสริมสารอาหารให้กับเซลล์แมคโครฟาจหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าในทุกๆวันนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าสลายตัวเองโดยเฉพาะจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยจะต้องพีชีพในยามปกติเนาะวันละ 1,000 ล้านหน่วย CFU นะทุกคนในยามปกติแต่ถ้าในยามไม่ปกติคำว่ายามไม่ปกติก็คือเกิดภาวะฉุกเฉินอย่างเช่นเรานอนดึกเราพักผ่อนน้อยเรากินอาหารขยะไปเนาะเราเครียดอย่างเงี้ยนอนไม่หลับหรือแม้แต่ มีภาวะที่อากาศเปลี่ยนแปลงเกิดฝุ่นเยอะๆเกิดสารเคมีไปอยู่ในที่ที่มีสารเคมีหรือไปสูดดมอะไรที่มันทำให้เกิดการตายของเซลล์เยื่อเมือก เซลล์ที่ผลิตเยื่อเมือกพวกนี้ มันก็เกิดการอักเสบที่ใดมีการอักเสบที่นั่นจำเป็นจะต้อง มีการเสริมด้วยสารเบต้ากลูแคนนะทุกคนแบบธรรมชาติธรรมชาติแต่ถ้าทุกคนไม่เสริมสารเบต้ากลูแคนก็ต้องใช้วิธีกินอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะงดของเทียมของประดิษฐ์งดน้ำตาลงดสิ่งที่มันไปเสริมให้กับเชื้อโรคเนาะ นะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ หยุดเขาเรียกว่าหยุด ตื่นตระหนกตกใจและหันมาตระหนักว่าร่างกายมีกลไกอัตโนมัติในการจัดการเชื้อทุกเชื้อนะคะขอให้เราเนี่ย ทำตัวเองของเราให้แข็งแรงขอให้เราเนี่ยหยุด โรคใหม่แล้วก็แก้ไขโรคเก่าให้หายแล้วเดี๋ยวเราก็จะไม่ต้องกลัวอะไรในโลกใบนี้อีกแล้วขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเปิดสวิตช์กลไกอัตโนมัติของยีนหรือสารสกัดที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย สามารถติดต่อได้